ตัวหนอนที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เป็นตัวหนอนทรงกลมนะฮะนี่ครับ อันนี้คือทำ สำเร็จแล้วนะครับ ผมมาเอามาเป็นตัวอย่างให้กับ ทุกๆท่านนะฮะได้ได้ได้ดูกันว่าผมทำออกมาจะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับวันดีๆเกษตรเรียนรู้ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป ประดิษฐ์ บล็อกทางเดินเข้าสวนนะฮะเป็นการนำเศษวัสดุเก่า เป็นเศษกระเบื้องที่เราเหลือจากการปูพื้นบ้านนะครับนำมาเป็นการประดิษฐ์ ทางเดินบล็อกทางเดินเข้าสวนนะครับ เป็นการลดต้นทุน เป็นการนำเศษวัสดุเก่าๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันทางช่องวันดีๆเกษตรเรียนรู้ถ้าคลิปนี้ครับท่านผู้ชม ตัวหนอนที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เป็นตัวหนอนทรงกลมนะฮะนี่ครับ อันนี้คือทำ สำเร็จแล้วนะครับ ผมมาเอามาเป็นตัวอย่างให้กับ ทุกๆท่านนะฮะได้ได้ได้ดูกันว่าผมทำออกมาจะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวัสดุต่างๆ ที่ผมนำมาใช้เป็นวัสดุที่ เหลือใช้หรือว่าวัสดุง่ายๆ ที่ผมนำมาทำในวันนี้นะครับ ก็นี่ครับที่หลักๆก็มีเศษกระเบื้องเก่านี่ครับเศษกระเบื้องที่ เรามาปูพื้นนะฮะนี่ครับเป็นเศษกระเบื้องที่เรานำมาปูพื้นแล้วก็ เหลือก็ตัดเป็นเศษนะครับ จากนั้นก็ ทิ้งไม่ได้ใช้งาน ผมก็นำมา ทำเป็น ทางเดินนะครับนี่ครับทรงกลมที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือเป็นทรงกลมที่ ผม คิดเองนะครับ เป็นทรงกลมที่ผมตัดมาจากกระมังนะฮะกระมังพลาสติกนี่ครับเป็นกระมังที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เป็นกระมังที่ ทิ้งแล้วนะครับ เป็นกระมังที่ผุพังแล้วนะครับ ผมก็นำมาตัดนะฮะเนี่ยฮะปกติก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ ปกติจะเป็นแบบนี้ ผมก็ตัดเอาข้างด้านบนออกมานะครับ เพื่อที่จะทำเป็นบล็อกทรงกลมนะฮะนี่ครับก็เป็นบล็อกทรงกลมแบบนี้นะครับ นี่คือบล็อกของเขานะครับแล้วผมก็นำมาเป็นตัวบล็อกที่จะทำเป็นตัวหนอนทางเดินเข้าสวนนะครับ ส่วนที่เหลือผมก็จะเอามาผสมปูนนะครับ เพื่อที่จะเทลงตัวบล็อกตัวนี้นะครับ นี่ครับน่าหลักๆอีกนะฮะอุปกรณ์ก็มีวัสดุอุปกรณ์ก็มีมีครับทราย ตัวนี้เป็นทรายหยาบนะครับ เป็นทรายหยาบประมาณหนึ่งถังครับหนึ่งถังที่ผม เตรียมมาหนึ่งถัง เตรียมถังปูนนะครับนี่ครับเป็นปูนซีเมนต์เป็นปูนเทพื้นนะครับ เป็นปูนกระสอบแดงนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมเตรียมมาประมาณ เกือบเกือบครึ่งถังนะฮะนี่ครับแล้วก็มีนี่ครับน้ำไว้สำหรับผสมปูนนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับโอเคนี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่ผมใช้ในเรื่องราวของการเตรียมที่จะทำตัวหนอน เป็นตัวหนอนทางเดินเข้าสวนนะครับ เป็นว่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมจากนั้นเราก็ นำ ทรายนะครับ ทรายหนึ่งถังที่เราเตรียมไว้นะครับเทลงไปนะครับ เทลงไปใน กระมังที่เราจะผสมนะครับแล้วก็มีปูนนะครับ นี่ครับ ปูน เกือบครึ่งถังนะครับเทลงไปครับท่านผู้ชม เทลงไปนะครับเทลงไป จากนั้นเราก็ผสมปูนให้เข้ากันนะครับ ผสมปูนให้เข้ากัน อ่ะหลังจากนั้นเราผสมปูนกับ ทรายเข้ากันแล้วนะครับเราก็แหวกกลางนิดนึงครับเพื่อที่จะ เอาน้ำเทลงไปนะครับให้ปูนแล้วก็ ทรายเขา ซึมซับเข้ากับน้ำนะครับ น้ำเราก็กะเอานะครับท่านผู้ชมกะไม่ให้ไม่ให้เหนียว จนเกินไปนะครับก็แช่ไว้ประมาณสักห้านาทีนะฮะเพื่อจะให้น้ำนั้นซึมเข้ากับ ปูนแล้วก็ทรายนะครับค่อยมาผสมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไปห้านาทีครับเราก็มาผสมปูน ทรายแล้วก็น้ำ ให้เข้ากันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็คือเสร็จแล้วนะฮะเราก็ผสมปูน ทรายแล้วก็น้ำเข้ากันนะฮะอย่าให้แฉะจนเกินไปนะครับให้เหนียวพอดีพอประมาณนะครับจากนั้นเราก็เท ลงในแบบที่เราต้องการนะครับ นี่ครับหลังจากเรา นำปูนที่เราผสมแล้วเทลงแบบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เกลี่ยให้เรียบนะครับจากนั้นเราจะนำกระเบื้อง เศษกระเบื้องเก่านะครับมา แปะลงบนปูนในแบบพิมพ์ของเรานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแปะ เศษกระเบื้องนะครับที่เราเตรียมมานี่ครับ แต่เราต้องทุบให้ละเอียดนะฮะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เรียงให้สวยงามตามที่เราต้องการนะครับไปนะครับ นี่ครับเราก็ทุบกระเบื้องนะครับ อย่าลืมไม้ทุบด้วยนะครับ เราก็สำเร็จแล้วนะครับ เราก็นำเศษกระเบื้องเก่านะครับมาทุบ
Okay.
แล้วก็จัดเรียงในบล็อกที่เรา เทปูนลงไปนะครับ นี่ครับ เป็นบล็อกวงกลมที่ผมตัดจาก กระมังพลาสติกนะครับนี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้แห้ง แล้วก็ แล้วก็มาแกะนะฮะ แกะให้เป็นบล็อกไปวางตามทางเดิน ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่สำเร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอแห้งแล้วเรามาแกะกันนะฮะท่านผู้ชม ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะนะครับ ออกจากบล็อกนะฮะเพื่อที่จะนำไปวางที่ทางเดินที่จะเป็นทางเดินเข้าสวนของผมนะฮะนี่ครับ ก็แห้งเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สักระยะหนึ่งนะฮะเราก็สังเกตดูว่าปูนเซ็ตตัวดีแล้วก็แห้งดีแล้วก็ สามารถแกะได้เลยฮะเอา โอเค เอาเป็นว่าไปแกะกันฮะท่านผู้ชม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกะออกจากบล็อกเรียบร้อยครับ ก็ไม่ยากครับ เนี่ย ก็ทำไว้สองอันนะครับ เดี๋ยวเอาไป วางที่ทางเดินทางเข้าสวนกันครับ ไปกันครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ ตัวหนอนทางเดินเข้าสวนนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็วางเป็น ระดับทางเดินไปนะครับ ก็ยังทำอีก ต้องทำอีกหลายอันนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็จะทำ ไปจนถึงข้างในสวนนู่นนะครับ ก็เป็นสวนที่อยากจะสร้างให้ดูสวยงามนะครับ ก็เลย ประดิษฐ์นะฮะ ตัวหนอนทางเดินแบบง่ายๆนะครับ ลดต้นทุนไม่ ต้องไปซื้อในราคาสูงนะครับ ก็เป็น สิ่งที่เราทำเองได้ ยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกัน ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว มีประโยชน์สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลองมาทำดูครับ ง่ายๆสำหรับตัวหนอนทางเดินเข้าสวนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ